Everybody put your hands in the air.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเฮียวิโร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จน์ มากันอีกแล้วกับ Formula X
ใช่วันนี้มี
วันนี้มี Hot Sound อะไรเด็ดๆ มาให้เราได้รู้จักกันคะ
อ๋อ วันนี้แหละครับก็เป็นรุ่นพิเศษนะฮะ เขาเรียกว่า Super Bass
Super Bass
ที่ว่าพิเศษนี้พิเศษขนาดไหนคะ
ครับ คือเน้นที่เบสคือ
งั้นมาเริ่มทีละตัวเลยดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
ตัวไหนก่อนดีคะเฮีย
ก็เอาน้องเล็กสุดท้องก่อนนะ
น้องเล็กสุดท้องตัวนี้ใช่
ตัว
อ่า
ไหมเอ
ไหนคะ
เอฟเอ็กซ์
่ย
หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ดี เอ็กซ์ นะครับ ตรงกลางนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะสเปคเขาเป็นไงบ้างเอ่ย
น้องเล็กนี่เขามี
สเปคก็คือเป็น
คุณสมบัติไง
Power Amp Class D นะครับ
And the lights down low.
อันนี้ชายกลางแล้วกันนะ
ใช้กลาง
ค่ะ
ชายกลางนะครับเอฟ
ค่ะตัวนี้
เอ็กซ์ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ดี เอ็กซ์ กำลังวัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ สองพันสองร้อย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส ครับ
โอ้โห
โอ้
แต่พี่ใหญ่บึ้มเลยก็ เอฟ เอ็กซ์ สองพันหกร้อย ดี เอ็กซ์ นะครับ
อืม
อืม
พี่ใหญ่นี่จะลักษณะใหญ่กว่าน้องคนกลางเล็กน้อย
อืม จะยาวกว่าเนาะ
ยาวครับยาวนะครับ
ยาวกว่า ค่ะ
ค่ะ
ใหญ่กว่าด้วย
ยาว ครับกำลังนะครับ
และแต่กำลังนี่ Super Bass แน่นอน
ครับ Super Bass ครับ เป็น Super Bass Series นะครับ มาเป็นเรื่องเบสล้วนๆเลยครับ
อืม
รุ่นนี้ออกมาเป็นเลยออกมาเป็นชื่อ Super Bass
อ๋อ
ครับ
ขึ้นชื่อว่า Formula X อยู่แล้ว
ครับ
รับรองว่าคุณภาพเสียงนี้สุดยอด
แน่นอนเช่นเคย
ค่ะ
ดูแลกันถึงลูกถึงหลานเลยครับคือการันตี
โอ้โห
warranty เรื่องคุณภาพสินค้า
อ๋อใช่ หนูหนูเคยได้ยินเคยสัมภาษณ์เฮียว่า warranty นี้ตลอดอายุการใช้งานเลย
ใช่ ตลอดอยู่การใช้งานครับ เพราะฉะนั้นเรามั่นใจมากเลยออกเป็น Super Bass Series นี้ออกมานะครับ
ที่เฮียบอกว่าจุดเด่นของ Super Bass อะค่ะ มันจุดเด่นยังไงอะคะ
อ๋อจุดเด่นเหรอครับ ก็มีพลังเสียงที่กระชับนะครับ เป็นความถี่ที่เหมาะสมกับที่คนไทยเขาชอบอะครับ ประเภทแบบตึงๆอะครับเขาเรียกว่าบอกว่าตึงๆอะ
หนูว่ามีแบบหัวใจวายอะถ้าเปิด
อืม
ครับ
Super Bass อะ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเราก็อยากจะรู้ว่าด้านในของตัว Super Bass เนี่ยเขามีวัสดุตัวไหนแบบไหนบ้างอะคะ
โอเค
เราต้องแกะออกมาดูดีกว่า
ใช่ แต่รุ่นนี้มีอะไรพิเศษให้ดูอีกเยอะนะข้างในอ่ะ
ค่ะ
เออเดี๋ยวต้องตามไปดูนะครับ
สำหรับรุ่น Formula X Super Bass เนี่ยค่ะภายในนี้มีจุดเด่นๆนี้อะไรบ้างคะอุปกรณ์ภายใน
ครับ อุปกรณ์นะครับที่ผมอยากจะเน้นก็คือเขาเรียกว่า primary transformer ก็คือขดลวด
อืม
transformer ก็คือจุดกำเนิด
กลมๆขดลวดภายในใช่ไหมคะ
ครับประมาณกลมๆใช่ใช่ power amp ตัวใดในโลก ถ้าไม่มีขดลวดตัวที่พูดถึงนี้ มันก็จะไม่มีกำลังเสียงขึ้นมา นี่คือต้นตำรับต้นกำเนิดของเสียงนะครับ
อืมต้นกำเนิดอ่า
ก็
ตัวใหญ่นี้เลยใช่ไหมคะเฮีย
โอ้ ใหญ่นะครับใหญ่แต่ตัวนะครับแต่ไม่มีกำลังนะครับ
อ้าว
อ๋อ
นะครับ
หนูเข้าใจว่าจะแบบต้องอันใหญ่โตมโหฬารถึงจะแบบอยู่ใน Super Bass ได้ใช
ต้องใหญ่ต้องดีใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
่
แล้วใน Super Bass นี้ขนาดไหนอะคะ
จริง นี่เองครับ
อืมแล้วอย่างนี้จะดีเหรอคะ
นี่ไงก็จะอธิบายว่าข้างในเนี่ยนะฮะนี่ก็คือแกนเฟอร์ไรต์หรือแกนคาร์บอนเนี่ยฮะเขาจะมีสายไฟที่มาพันมาขดใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
มันไม่จำเป็นต้องลูกใหญ่ขนาดนั้นนะครับบางอย่างบางอันที่ผมให้ดูตัวอย่างว่าเนี่ยนี่ก็ลูกใหญ่แต่เขาพันหลวมๆเห็นไหม
ค่ะ
อ
พั
ืม
อืม
นหลวมๆนี่ก็แรงไม่ดีแต่ถ้าเป็นใน
ค่ะ
Super Bass เนี่ยเห็นไหม มันจะพันแน่นปึ๊บ
พัน ไม่เหลือ
ไม่มี space เลย
ไม่เห็นข้างในเลย
ไม่มี
ถูก
ไม่เหลือ
ช่องว่าง
ต้อง
สเปซเลย
เลยอืม
นี่นะครับก็เช่นเดียวกันเหมือนไอ้ตัวที่คุกกี้ดูว่ามันใหญ่
ใช่ค่ะ
แต่มันพันไม่ได้ละเอียด
อืมแต่ถ้าเกิดคิดในแง่ว่าการพันของเขาก็ไม่ละเอียดเท่า
ใช่แล้วก็สายทองแดงก็
ไม่มีคุณภาพหรอก
เส้นใหญ่ไม่มีคุณภาพ
อ
อื
นะครับ
ืม
ม
ใช้เส้นเล็กเนี่ยมันจะทำให้กระแสมันไหลลื่นได้ดีกว่า
อื
ได้ไวกว่า
ม
ก็อธิบายว่าตรงนี้เรา Super Bass นี่ใช้ เล็กกับจิ๋วแต่ ไม่ไม่จิ๋วนะครับอย่างอื่นนี่มหาศาล กำลังมหาศาลครับ ยืนยันนะฮะ MOSFET ที่ใช้ก็ เป็นของสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
อ่า
แฟร์ชายนะครับ
อันนี้นี่มีส่วนเกี่ยวในเรื่องของเสียง
โอ้แน่นอนครับแน่นอนครับอันนี้
ตรงๆเลยใช่ไหมคะ
เขา
จะ
ช่วยเรื่องอะไรอะคะ
ช่วยเรื่องขยายไงครับ
อืม
สังเกตว่ามันจะมีความมันเงา
ค่ะ
ของแท้นะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเจอของปลอมกันเยอะ
อืม
ของปลอมนี่มันจะด้านๆสังเกตความมันเงา
ค่ะ
นะฮะ เนี่ย
สองตัวนี้นะคะ
สองตัวนี้นะครับ
ก็คือ
นี่ภาคจ่ายไฟอันนี้ภาคขยาย
ง่ายๆว่า Formula X นี่คัดเกรดคุณภาพของด้านในมา
แน่นอน แน่นอนครับ
Import มาด้วยอื
แน่นอนครับจากสหรัฐอเมริกาครับบริษัทแฟรนไชส์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
ม อืมค่ะ
แล้วก็ผมถึงมั่นใจสินค้า Formula X ผมรับประกันเทศกาลรับปีใหม่ปีนี้นะฮะราคาพิเศษจริง
ค่ะ
พิเศษขนาดไหนคะเฮีย
ๆคือเอ่อ มันมันมันเร้าใจแน่นอนนะฮะแล้วทุกคนจับต้องได้ราคาหมื่นต้นๆนะฮะสตาร์ทที่หมื่นต้นๆจนถึงสองหมื่น ปลายๆนะครับ
ยังไงต้องรอติดตามชมใน
ได้ได้
ทางไหนคะเฮียที่สามารถ
ทางทางเว็บไซต์ผมนะฮะหรือไม่ก็ Speed Channel ที่เป็น Xsursound นะฮะ
รับรองว่าเดี๋ยวเราเอามาบอกกล่าวกันแน่นอนค่ะ
อืม
โอเค
สำหรับโปรโมชั่น
ใช่
ได้ครับ
เฮียคะแล้วถ้าเกิดอยากจะสัมผัสพลังเสียงเนี้ยต้องไปสัมผัสกันที่ไหนอะคะ
อ๋อโอเคพอดีมีงานหนึ่งนะครับที่ไปสัมผัสได้เลย ชื่องาน Van Expo สองพันสิบสี่ นะครับที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์
อ๋
อืม
เอาวันที่ สิบสองถึงสิบสี่
อ
ธันวาคมนะครับตั้งแต่ประมาณเที่ยงจนถึงเที่ยงคืนอะเที่ยงวันยันเที่ยงคืน
อื
โอ้โห งั้นก็คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูสินค้าของ
จัดหนัก
Formula X ได้เลยนะคะ รับรองว่ามีโปรโมชั่นเด็ดๆใช่ไหมคะเฮีย
อู้แน่นอนครับ ต้องจัดพิเศษให้อยู่แล้วนะครับสำหรับแฟนๆ Xsursound นะครับ
ยังไงก็ไปดูกันได้นะคะ
ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียวิโรจน์มากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ พักแป๊บนึงค่ะ
พักแป๊บนึงกัน